ป้า สัว เทว่ากันน่ะ น้องค็อปเตอร์
เออ
มา พระใส่ลูก พวกนั่งนี่
เอาเล่นได้ล่ะ ไหนเอาอะไรมาให้พ่อเออ
มา
มื้อนี้หล้าว่าสิมาขอขมาพ่อบิ๊ก สิ่งใดที่หล้าล่วงเกินหรือเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับพ่อ ขออภัยไว้แหน่เด้อครับ
บอก
ที่พ่อเป็นผู้ สร้างบักหล้า ให้โด่งให้ดังในเส้นทางนี้ บักหล้า ก็ขออโหสิกรรมพ่อ ทั้งนอกทั้งใน
อืม
สิ่งดีหรือสิ่งบ่ดี ขอให้พ่ออภัยหลายเด้อครับ หล้ารักพ่อเด้อครับ
กราบลูกกราบพ่อกราบ
เล็บดำเลยนะ
พ่อครับ
ลงกราบลงเท้าเลยลูกเออนั่นแหละ อะไรสิให้น้ำ
ตันมืดเลยมันในโนตันมืดยาน
เอาแล้วมา
ยานพ่อบ่ให้อภัยยานพ่อบ่ให้อภัย
ไม่ยากหรอกลูก พ่อเป็นคนจิตใจดีพ่อให้อภัยลูก
บ่มี บ่มีหยังบ่เคยโกรธบ่เคยโกรธบ่เคยสร้าง กะ ทุกอย่างประสบการณ์นะลูกเนาะ
ลงมือขึ้นลูกลงมือขึ้น
ทุกอย่างประสบการณ์เป็นการเรียนรู้เป็นการเติบโต เมื่อนั่นถ้าบ่เกิดขึ้นกับของสิบ่รู้ความผิดพลาดเจ้าของหรือกับบ่มีผู้ใดสิไม่มีใครเต็ม100%หรอกลูกแต่วันนั้นน่ะวันที่มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นน่ะที่ผ่านมาไม่เคยโกรธไม่เคยที่จะแบบว่าไปเครียดหรือว่าจ่องไม่จ่องกับอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกก็คือลูก
เออ
ใช่
อันนี้มาเป็นลูกพ่อนกแล้ว
ลูกก็คือลูกคือเก่าแต่ใดได้ก็มีแต่เป็นห่วงอะล่ะไปอยู่บ้านหลังใหม่กับบอกการถามข่าวเพราะว่ากับ เนาะก็เห็นผ่านเฟซบุ๊กก็เห็นอยู่บนโซเชียลเห็นอยู่พี่นก
แต่ก็คุยกันตลอด
ใช่แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้มีโอกาสไปเจอลูกด้วย
จ้ะ
แต่จริงๆลูกก็อยู่ตั้งแต่ รุ่นตอกเสาเข็มไข่เพ่งโบราณ มันก็เป็นจังหวะและเวลาแต่ให้รู้เลยว่าไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเลยและเพราะว่าน้องคือเด็กคนผ้าขาวที่เขาไม่รู้อะไร
ครับ
นะครับแต่มันก็ด้วยแฟนคลับแฟนเพลง FC ช่วงนั้นมันเตียงจริงๆนะครับแล้วก็เนื่องด้วย ลดปัญหาต่างๆแล้วก็นอกกับไปได้ดีด้วย แล้วนอกกับภาพอย่างมาลายกับคงจะเลี้ยงดูและเติบโตแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ถึงแม้ไม่ได้เอาอะไรมาให้เจอกันก็คุยกันปกตินะครับไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ ก็ยังหาคือเก่าเป็นห่วงคือเก่าก็ยังอุ้ยสูมันไม่ยุบหมอกอื่นไม่เป็นไรล่ะสูมันมึนบอล่ะถามข่าวผ่านผู้อื่น
แมน
นี่ไม่
ผ่านไอละ
อันคุยมาอย่างว่า
แมน
มันเป็นไหนนะนี่มันก็มันนี่เด็กก็คือเด็กเนาะเด็กคือผ้าขาว
แมนครับแมน
มันอยู่ว่าเราจะใส่สีอะไรลงไปผ้า
บอกกันตลอดเด้กับบอสบิ๊กบอกกันตลอดนะครับ แล้วก็เข้าใจ ซึ่งกันและกันแล้วเข้าใจน้องค็อปเตอร์ด้วยนะครับเมื่อนี้ก็ดีได้บักลานี่แหละเขาเอิ่นว่ากตัญญูรู้คุณพ่อก็บ่รู้ว่าลูกเสียเฮ็ดจังสี่มาไหวพอบิ๊กก็ถือว่ามันดีมากๆเลยนะ เออมันดีดีมากๆมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าอยากให้ทุกคนเป็นแบบเนี้ย
เอาจริงๆแล้ววันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่อยากจะพูดแล้วว่าปลดล็อกให้น้องด้วยปลดล็อกให้ลูกด้วยไม่ใช่ไปตามด่าตามอะไรอย่างนี้
ใครจะไปจะมา
ครับ
คือสิ่งที่เราต้องการคือให้เด็กมันเจริญเติบโตทำมาหากินอย่าตามด่าเธอ
ครับ
หมายความว่าณวันนี้สมมติมีโอกาสพูดแล้วแหละที่ผ่านมาไม่อยากพูดเพราะมันยานด่ามานี่เนาะแต่มือเนี่ยขอปลดล็อกให้ลูกให้เต้านะว่าบ่ต้องไปน้ำด่าน้องหรอกเด้อจ้างสันจ้างสีเรื่องเราก็ลืมไปเถอะในวันข้างหน้าอาจจะไปรับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกก็ได้เป็นบอ
ครับ
ครับ
ปล่อยให้เด็กคนนี้เขาได้ไปทำมาหากินแล้วสืบสานความเป็นหมอลำมันอีสานมันมักหมอลำมักเป่าแค่มักเป่าขึ้นเราแค่ไหนว่าเรือแค่
แค่
ครับ
เพื่อน
เพราะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำมาหากินเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาท้า
ครับ
เนาะถือว่า FC น่ะคืออย่ามีอคติกับน้องเถอะเพราะเห็นไปตามด่าตามอะไรเงี้ย
ครับ
ขอผู้ใหญ่แฟนขอเสนอว่าตั้งแต่วันนี้ต่อไปก็คือขอให้กำลังใจน้องไม่ชอบไม่ว่าแต่อย่าตามว่าน้องเถอะ
ครับครับ
ครับลงไป
ขอให้มันมาไปเจอคนทางอะไรเนาะพี่นกเนาะ
ครับ
ครับแมนครับแมนอ้าวดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
วันนี้ดีใจครับเอ อลูกโอ้ยบักหลาเจริญเจริญครับเออ
ดีใจหลายได้เห็นตัวเลยว่าได้ยินข่าวว่าไม่อยู่แถวนี้
เออ
เออ
จริงๆแล้วไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่นู้นล่ะ
ตั้งแต่ออกจากกัน ครับ
พันเปลี่ยน FC กับสีเบิ้งข่าวอยู่ตัวเนาะ
ครับ
โอเคต่อไปนี้ก็เดี๋ยวไปแวะเวียนโตเกียวด้วยไปเรียนน้ำพี่ๆรู้ว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะเพราะเขาอยู่กับโตเกียวมาตั้งแต่สมัยแบบ
ครับ ครับ
โตเกียวบ้านมีคนจ้างบ้านมีคนเจ้าภาพตัวอย่างเลย
มือนั้นแม่กอดกับซี่แกมแบบพักเลยมัน
เอ้ยยังมาโอเคลูก
โอเคลูกไป
ครับครับ
ครับอุ้ยมือนี่ครั้งแรกก็นี่เดี๋ยวออกงานกับอายทั้งสองออกงานหลากงานหลวงงานการแสดงมือนี่ได้ยินข่าวว่ามีเซอร์ไพรส์หลากหลายอยากรู้ว่ามือนี่ใครบอกงานน้ำผู้ใดอยากหูบอหิวเข่ามาพอละหิวเข่าใส่เข่าบึมบัมบึมบัมอยู่เพิ่นหัวตัวแล้วเพิ่นจะต้องใส่ร่างกายหนักมือนี่ก็ต้องกินเข่านี้นะครับแทน
ไม่ใหญ่เนาะ
อุ้ยเข้ามาเป็นคู่เนาะอิจฉาเด้วะ
จ้า คือหลาย
โอ้ย
ตอบว่าไดเนาะ
อิจฉาไก่อิจฉาน้องไก่คู่จัง
ต้องไก่คู่
อยากกินเขาห่วมผ้าวาสนาห่วมกันเด้
กินเขาบ้าง ทักกันหลาย
พี่น้อง ขึ้นพ่อเมื่อไปน้ำหาว่าเมื่อขอนแก่นเด้
คือสิบอกอีกัน10 ปีกับว่าเศร้าหรอกเนาะ
ผู้ผาบวช เฮ้ยสวัสดีครับป้าพระเอกไหม
คนลูกบวชนะ
โอเค
ตั้งหนักเลยก็รอเนี่ยวะ
ผู้บ่าวกับมา อัน ผู้พาบอกกับสิบอันผู้พาเอ้ยแต่ตัวเป็นน้อยๆอยู่อัน หน้าก็ได้หน้าก็ได้อันน้ำหาพ่อตัวได้ละ
เออหน้า
เดี๋ยวที่เดี๋ยวตัวแล้ว
แรงมาก
เนี่ยว่า
รอแถว
ไปเบิ้งนั่นไปรีวิวด้วยมันเตรียมอาหารยังให้กินมื้อนี้
อาหารดีแซ่บแซ่บ
เยอะแยะเลยครับ
ต้มไก่บอก
ตายหลดเด้อยุใส่นี่
ต้ม ต้มหมูกับกะเพรา
ยุใส่ก็เปิดกล้องยุนี่ได้นี่ยุ
กะเพราแล้วก็ ทอดปีกไก่ไก่ทอด
นี่
ไม่นั่งไรเปิดอยู่นั่งไรเปิดอยู่
เอิญมาแต่งหน้าพี่หมอแม่ เอาสิ
ผู้ใหญ่
นี่หนู
อยู่ใส่แม่
บนเวทีฮอดแล้วฮอดแล้วมาแต่งหน้าพี่หมอเด้อ
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้แบบตั้งใจทำผมเพราะหิวข้าว
เออกินเขาอยู่ในห้องแต่งตัวแหละให้ก็มาแต่งหน้า